สวัสดีค่ะสาวๆสำหรับผู้ที่ซื้อเครื่อง NNP ซื้อไปแล้วใช้ไม่เป็นทำยังไงนะคะเดี๋ยวอย่างก่อนอื่นพี่แอนจะมาบอกว่าเครื่อง NNP นี่ใช้ได้กับงานไหนมั่งก็คืองานทั้งงานสักคิ้วสไลด์ ombre แล้วก็ลายเส้น hair stroke แล้วก็สักตัวสักมินิมอลสักผมสักตาได้หมดทุกอย่างแล้วเราจะใช้ยังไงนะคะก็คือถ้าเกิดว่าเป็นใช้เอาเริ่มจาก hair stroke เนาะเพราะว่าเครื่องนี้เครื่องนี้เน้นมาเพื่อคิ้วลายเส้น hair stroke คำว่าเน้นเพราะว่า อา อาจารย์น้ำหนาวเป็นคนได้ออกแบบเนาะออกแบบทำ คิ้วลายเส้น hair stroke คิ้วลายเส้น hair stroke จะใช้เข็มหนึ่งนะคะไม่มีหนึ่งแบนหนึ่งกลมหรอกค่ะคือเข็มหนึ่งก็คือเข็มหนึ่งนั่นแหละแล้วก็แต่ว่ามันจะมีแยกประเภทอยู่สองอย่างก็คือเข็มหนึ่งที่แบบอ่า ไอศูนย์จุดสองห้า ศูนย์จุดสามแปดของเข็มนะคะคือขนาดของเข็มถ้าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่ได้ไปที่ซื้อเครื่องกับพี่ใจแอนไปแล้วแล้วได้เครื่องไปแล้วก็พี่ใจแอนส่งเข็มให้ไปด้วยก็คือท่านซื้อนั่นแหละค่ะกล่องละห้าร้อยอ่า จะเป็นเข็มไซส์เล็กนะคะแต่เข็มไซส์เล็กเอาไว้ทำลายเส้น hair stroke มันจะ เอาไปใช้ใน การทำคิ้ว ombre คิ้วสีฝุ่นมันจะเม็ดละเอียดมันจะเต็มช้ามันจะเม็ดไม่ฝุ่นมันจะเม็ดไม่ฟุ้งถ้าเกิดว่าเราจะเอาแบบเม็ดฝุ่นฟุ้งสำหรับทำเป็นคิ้ว ombre มันจะเป็นไซส์ใหญ่กว่านั้นนะคะที่ได้ไปนั้นเป็น เป็นไซส์นี้อะค่ะ เป็นรุ่นนี้นะคะ เอาไว้ทำลายเส้นแต่ว่าเอาไปทำ ombre ได้ไหมได้เหมือนกันแต่ว่ามันมันเป็นละเอียดแค่นั้นมันจะไม่ได้เป็นเม็ดฝุ่นใหญ่ๆเหมือนเครื่อง ombre โดยตรงการทำงานของเครื่องจะเด้งเด้งเด้งเหมือนกันกับอ่า เหมือนกันกับ ombre มันอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่การปรับไฟนะคะโอเคเนาะว่าใช้เข็มเข็มอะไรมั่งมันใช้ได้ทั้งเข็มหนึ่ง เข็ม สามเข็มห้าเข็มเจ็ด ถึงเข็มห้าสิบสองในการสักตัวเลยนะคะเข็มรุ่นเครื่องรุ่นนี้มันจะมีหมดเลยเข็มแต่ว่าจะใช้กับงานใดเราก็พิจารณาเอาเพื่อนๆก็ พิจารณาดูว่ามันใช้เหมาะสมกับอันไหนอย่างพวกเป็นลายเส้น hair stroke ก็เป็นเข็มหนึ่งที่ ที่อ่าความความความ เขาเรียกอะไรไซส์มันอะเล็กๆ ศูนย์จุดสามแปดสองห้า อะไรนี่แหละแล้วก็ถ้าเป็น ombre ก็จะเป็น ขนาดของมันที่ใหญ่ใหญ่กว่าที่ส่งไปนะคะเดี๋ยวพี่แอนจำไม่ได้ว่ามันไซส์อะไรนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นอยากจะทำเป็นเครื่องสักสไลด์สามเข็มสามแบนถ้าเกิดว่าอยากเอาไปไปทำในงานลบลบอ่าที่พี่แอนทำอยู่เนาะลบอ่า ลบคิ้วลบตัวอะไรเงี้ยก็จะเริ่มต้นที่เข็มเจ็ดแบน มันใช้ได้ทุกแบบเลยใช้ได้ทุกแบบแบบไหนเรามา มาพิจารณาโดยการมันปรับไฟขึ้นลง มันเบามันแรงมันอะไรมันมันเพิ่มได้ลดได้นะคะมันจะมีบอกของการเพิ่มอยู่ที่มออ่าเขาเรียกอะไรอะแดปเตอร์มันเนาะ เดี๋ยวพี่แอนจะบอกต่อไปอีกเดี๋ยวขอหยุดหยุดอันนี้ไว้ก่อนครึ่งนึงเรามาดูกันว่าเครื่อง เอ็น เอ็น พี เอ็น เอ็น Premium ประกอบไปด้วยอะไรนะคะหนึ่งที่ได้ไปนะมีตัวเครื่อง เนาะ ตัวเครื่องแล้วก็ อ่า ได้เยอะเลยนี่นะคะ จะเป็นตัวนี้ แล้วก็จะมีสาย สายสายเสียบ แล้วก็จะมี ตัวเชื่อมเข้าเครื่องกับนี้เราจะใช้ยังไงนะคะ เริ่มจาก การใส่เข็มก่อนเนาะมันจะมีสองฝั่งนะ ฝั่งรูเล็ก กับฝั่งรูใหญ่ ฝั่งรูใหญ่เราใช้ไว้สำหรับใส่เข็มพอเข้าไปเราเราก็กดหมุนกดให้มันแน่นๆนะคะ กดแน่น กดล็อกเวลาเราจะทำงาน หมุนเข็มอะไรให้มันแน่นยังไงให้เราหันหัวเข็มเนี่ยลงกับพื้นนะคะเราอย่าไปพุ่งใส่ต่อหน้าเพื่อนอย่างนี้เดี๋ยวแบบว่ายังไม่แน่น เผื่อเราเสียบอยู่มันจะพุ่งใส่เพื่อนนะคะให้เอาทิ่มลงดินมันหลุดไปมันก็ไม่โดนใครนะคะ แล้วทีนี้ตัวปรับอยู่ตรงไหนตรงนี้ค่ะหมุนปรับปรับความอ่าเข็มสั้นเข็มยาวปรับตรงนี้นะคะ ปรับเนี่ยหมุนได้หมุนปรับได้เพราะเครื่องมันแน่นมันทน นะคะนี่คือการใส่เข็มเนาะ อ่ะ ต่อมาสายอันนี้ ทำยังไง สายที่มันได้ไปเพื่อนๆอาจจะได้ไปสีสี ไม่เหมือนกันมีสีดำมีสีฟ้าสีเขียวสีขาวอะไรก็ว่าไปเอาไปแล้วพากันให้พันหุ้มนะคะ พันหุ้มด้วยไอเนี้ย แล้วก็มันก็มีถุงใส่สายเพื่ออะไรเพื่อป้องกันเวลาเราทำงานไป อ่ามันมันจะเปื้อนมันจะเปื้อนมือเราอาจจะติดสีสักอยู่มันอาจเปื้อนได้เพราะฉะนั้นให้ให้หุ้มสายด้วย อาจจะเป็นที่เราตัดห่ออันนี้ค่ะที่เราเอาไปพันพันพันเนี่ย ที่เราเอาไปแลบหน้าลูกค้าเนี่ยนะคะอย่างนี้ก็ได้หรือมันมีถุงสีฟ้าฟ้าของเขามีขายเหมือนกันอันนี้พี่แอนก็ใช้การหุ้มแบบนี้ค่ะ พันแบบนี้ เพื่อไม่ให้มันเปื้อนมือเรานะคะมือเราไปติดสายเดี๋ยวสายไม่สวย นะคะตัวนี้เอาไปเสียบไหนเอาเสียบใส่เครื่องก่อนเลยค่ะเมื่อกี้พี่อัน นี่นะคะ ตูดฝั่งหนึ่งเอาใส่เข็มฝั่งหนึ่งเอาใส่นี่ จุกตรงนี้เห็นไหมมันจะมันจะเป็นตัวผู้ตัวเมียเข้ากันนะคะ เสียบเข้าไปกดตึ๊บแน่นได้แล้วเราได้สายสายที่จะเสียบนะคะต่อไปเป็นตัวไหน ต่อไป เอาตัวอะแดปเตอร์ขึ้นมาค่ะตัวอะแดปเตอร์ขึ้นมา ตัวอะแดปเตอร์ขึ้นมานี้ก็ มันจะมีสามรูนะคะตรงนี้เพื่อนๆดูเพื่อนๆได้ไปเนี่ยมันน่าจะเป็น ตัวปิดเปิดมันจะมีสวิตช์ปิดเปิด นี่นะคะ นี่นี่นี่เพื่อนๆได้ไปมันเป็นตัวนี้ ที่เห็นมันขึ้นอย่างนี้คือเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะคะที่เพื่อนๆได้ไปน่าจะเป็นรุ่นนี้แต่พี่แอนได้ไปเป็นรุ่นนี้ มันมันคนละรุ่นกันอันนี้เป็นเป็นรุ่นของ ของเครื่องสักตัว นะคะของพี่แอนได้ไปนี่นะมันจะเสียบรูหนึ่งมันจะเป็นกดกดปิดกดเปิดเวลาเราจะปิดเราก็กดแช่ถ้าเป็นได้ปุ่มแบบแดงนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆได้แบบ แบบนี้ไปนี่นะคะมันเป็นปุ่มปิดเปิดเนาะ กดปิดกดเปิดอย่างนี้นะคะ กดขึ้นกดลงก็เป็นปิดเปิดเนาะ ไอ้ก็จะคืออันที่เราประกอบไว้เมื่อกี้อะค่ะนี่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 ที่เราประกอบไว้เมื่อกี้นะ เอามาเสียบใส่ มันจะมีอีกรูที่สองนะคะ แล้วก็จะเหลืออีกรูหนึ่งมันจะเป็นสามรูนะคะตรงนี้ รูที่สาม นี่ได้รูที่สองแล้วรูที่สาม ก็จะเป็นเครื่องนี้อะค่ะ อีตัวนี้นะ ที่เพื่อนๆได้ไปนะคะตัวนี้นะ ตัวเนี้ย ตัวนี้เราจะไปเสียบไหนตัวนี้เราไปเสียบปลั๊กไฟมันจะเป็นเสียบปลั๊กไฟที่บ้านเราฝั่งนึงนะคะ เดี๋ยวพี่แอนเอามาให้เสียบให้ดู นี่นะคะฝั่งหนึ่งเราเสียบปลั๊กไฟที่บ้านเราที่ร้านเราอย่างนี้ นะคะเสียบกดเข้าไป นี่ฝั่งหนึ่งแล้วอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งที่เหลือ แล้วเครื่องอะแดปเตอร์มันมีอีกรูนึงนะคะดูดีๆนี่รูเล็กๆติดเลย นี่เอาเสียบเข้าไปโอเคมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะทีนี้อ่ะเพื่อนๆดูนะ เริ่มมาจากปลายเข็มมาเครื่องปรับ ปรับหมุนเข้าหมุนออกเนาะแล้วก็ต่อด้วยสาย สายที่เพื่อนๆได้ไปยาวๆนะคะเอาพี่แอมจะไล่ให้ดูไล่มาเป็นสาย ต่อจากสายมาก็จะเป็นตัวอะแดปเตอร์ นี่นะ อะแดปเตอร์มีที่เสียบสามรูต่อจากอะแดปเตอร์ไปต่อไปต่อไปก็จะเป็นเป็นเครื่องนี้ค่ะ ต่อไปอีกดูพี่แอนจับมาสามอันแล้วตอนนี้ได้เยอะมากแปดพันห้าอะไรได้เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ต่อมาต่อมามันเป็นสายก็จะเป็นสายพ่วงอย่างนี้อ่ะอ่ะให้ดูช้าๆนี่นะคะเรียงกันตามลำดับ เรียงลำดับก็คือ หนึ่งเครื่อง หนึ่งเครื่องสัก สองอะแดปเตอร์สามตัวเชื่อมจากอะแดปเตอร์แล้วก็ไปปลั๊กไฟที่บ้านนะคะเป็น สี่ชิ้นเลย หนึ่งสองสามสี่ชิ้นกับปลั๊กที่บ้านเป็นสี่ชิ้นนะคะไปการใช้งานการใช้งานเครื่อง ให้เพื่อนๆพิจารณาดูว่าเวลาเราสักกับลูกค้า สักคิ้วสักปากสักตา ความแรงของไฟจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นพี่แอนไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าอ่าผิวแต่ละคนใช้ ขนาดไหนให้เพื่อนๆเปิดเริ่มต้นสตาร์ทที่ เดี๋ยวพี่แอนไปเสียบปลั๊กไฟแป๊บหนึ่ง ก็คือสามารถที่จะใช้กับเข็มเจ็ดแบนแปดแบนถึงเข็มห้าสิบสองแบนเลยนะคะ ถ้าเอาไว้สักปาก ก็จะเสร็จเร็วแต่เวลาเราจะเก็บงานเราก็ใช้เข็มหนึ่งเก็บอยู่ดีไม่ว่าจะเป็นสักตาสักคิ้วสักอะไรก็ช่างถ้าเป็นสักสักตาสัก liner ให้เอาเข็มเจ็ดเข็มเจ็ดจะดีกว่าอาจารย์น้ำหนาวบอกว่าถ้าเราไปใช้เข็มหนึ่งมันจะเจ็บถ้าเข็มเจ็ดนี่ก็คือ อ่าไม่ไม่เจ็บแล้วก็จะติดติดเร็วด้วยนะคะเข็มสำหรับเข็มเจ็ดแบนสำหรับพี่แอนยัง ยังไม่เคยใช้เข็มเจ็ดแบนกับเครื่องนี้พี่แอนลองใช้ มันเพิ่งมาถึงพี่แอนได้ลองใช้เอาเข็มของ hair stroke ที่ทำลายเส้นเอาไปทำเป็นเครื่องอ่าเอาไปสัก เอาไปสักสไลด์ ombre มันมันฝุ่นละเอียดมากแล้วก็มันก็ติดดีนะคะติดดีเบาๆจะจะเบาจะแรงอะไรเราสามารถที่จะปรับได้ตรงนี้ใช้ง่ายๆเนาะ ลองลองลองเอามาเสียบดูนะคะถ้าเกิดว่าใครไม่เข้าใจก็ลองอัดอัดวิดีโอมาเหมือนพี่เหมือนพี่เล็กกับน้องรัศมีดูนะอันนี้พี่แอนเอามาไว้ให้ดูประมาณนี้ นี่แค่แปดพันห้านะแปดพันห้าแต่ว่าได้อะไรเยอะมาก แล้วก็มันจะมีอยู่ในเครื่องอ่ะมีอยู่ในเครื่องก็คือมันจะมีแท่น แท่นของอะไรของของที่มันได้กับ มาในเครื่อง เอ็น เอ็น พี อะค่ะ เยอะ เยอะยุงยังเยอะไปหมดมันมี อันนี้ก็ไปประกอบเองเนาะประกอบเองอันนี้คงจะประกอบเป็นกันอยู่มั้ง เพียนยังของเพียนยังไม่ได้ประกอบเลยนี่นะคะประกอบเป็นแท่นวางสำหรับวางเครื่องนะคะแต่เห็นพี่เล็กประกอบมาแล้วแกยังไม่มีเวลาประกอบแกก็เอาไปใช้แล้วก็วาง วางระมัดระวังนิดนึงนะคะอันนี้ เราการันตีรับประกันถึงหกเดือนห้ามให้ไม่ให้ตกพื้นนะคะรับรองเครื่องดีเครื่องแน่นใช้ไปเถอะสิบปีเครื่องดีเครื่องเดียวเครื่องเดียวที่แบบเราใช้ได้ทุกงาน หาได้ไม่ค่อยไม่ค่อยมีหรอกเครื่องที่แบบว่า ทำลายเส้นทำตาทำปากทำตัวอะไรหมดได้นะคะมันก็เป็นเครื่องเล็กๆแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเอาไปแล้วแบบอาจจะ ยังไม่ชินเราเคยชินแต่เครื่องอมบีเครื่อง อ่าใช้ยี่ ถ้าเกิดไม่ไม่ชินนะคะ ขอให้เอาสายสายมันอาจจะยาวนิดนึงสำหรับพี่แอนพี่แอนไปใช้แล้วรู้สึกว่าสายมันยาวเกะกะเหมือนกัน ให้เอาคล้องคอเวลาเราทำงานนะคะคล้องคออย่างนี้เลย อย่างนี้มันจะไม่เกะกะนะคะ ลองเอาไปใช้ดูนะ ลองทำดูนะอ่ารัศมีกับพี่เล็ก แล้วก็เพื่อนๆที่ซื้อไปทุกคนนะคะ เดี๋ยวพี่แอนจะอัดให้มันต่อเนื่องกันเป็น YouTube อันหนึ่งเนาะโอเคบ๊ายบาย เครื่อง เอ็น เอ็น พี นะจ๊ะ แปดพันห้าร้อย สั่งตรงได้ที่พี่ใจแอนมีนะคะฟรี pre-order นะคะไม่ได้มีเอามาไว้ขายเพราะมันเป็นพรีเมียมมีอยู่แค่ สิบเจ็ด เครื่อง เพราะว่าเอาไปแล้ว สาม เครื่องมีทั้งหมด ยี่สิบ นะคะ บ๊ายบาย